และอีกฝ่ายหนึ่งครับที่เป็นฝ่ายที่สำคัญ แต่นักศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมมากนักนะครับ นั่นก็คือฝ่ายเรื่องของการวางแผน เป็นฝ่ายที่คอยขับเคลื่อน หรือเรียกว่าเป็นเบื้องหลังของคณะเราก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฉันทนาปาปัฏฐารองคณบดีฝ่ายวางแผนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เต๋าสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสู่คณะของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นคณะที่มีความอบอุ่นนะคะ เป็นคณะเล็กๆ แต่ทุกคนนะคะ เราสามารถที่จะพูดคุย เข้าหากันได้นะคะ
กันได้
ไม่ว่าถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดเนาะแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆ
ครับ
สังเกตว่าเราจะมี ช่องทางไลน์ที่พูดคุยกันตลอดเวลานะคะ
ครับแน่นอนครับวันนี้ได้รวบรวมหลักคำถามมาครับเยอะแยะมากมาย คำถามแรกครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
น้องๆเขาอยากทราบว่าห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยในคณะของเราเนี่ยมีเตรียมพร้อมอะไรไว้ให้บ้างไหมฮะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะเต๋า
อย่างห้องนี้ฮะห้องนี้คือห้องอะไรฮะ
ห้องนี้เรียกว่าสตูดิโอทีวีค่ะเป็นห้องที่รองรับสำหรับการผลิตรายการโทรทัศน์การบันทึกเทปบันทึกภาพต่างๆนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นห้องนี้ยังมี2ระบบ
ครับ
นะคะ ระบบแรกเป็นระบบการถ่ายบันทึกแบบปกติทั่วไปนะคะ อีกระบบหนึ่งเขาเรียกว่าระบบ Virtual Studio นะคะ
ครับ
รองรับการทำพวกแอนิเมชันนะคะ โดยใช้เทคนิค Green Screen Blue Screen เราสามารถที่จะทำพวก
อืม
background เบื้องหลังหรือตามเหมือนกับสถานีต่างๆที่เขามีนะคะ
ครับและนอกจากห้องนี้เนี่ยทางคณะเรามีห้องอะไรบ้างครับ
โอ้ยอีกเยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราไล่เลยนะคะก็จากฝั่งนู้นนะคะ
ครับ
เราก็จะมีห้องภาพนิ่งนะคะ บันทึกภาพนิ่ง ซึ่งนักศึกษาจะต้องเข้าไปใช้ทุกคนนะคะ แล้วก็ถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสตูดิโอเขาเรียกว่าห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ
จะเป็นคอมแบบ Macintosh แล้วก็ PC เรามีรองรับอยู่
อือฮึ
3 ห้อง แล้วก็ในอนาคตปีหน้านะคะ เราจะมีเป็น 4 ห้องนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีห้องที่เป็นภาพและเสียงนะคะอันนี้เทียบเท่ากับระบบเขาเรียกว่า
ครับ
โรงหนังโรงภาพยนตร์เสียงกระหึ่มเลยใช่คมชัดภาพคมมากค่ะ
คือให้เสียงที่คมชัด ครับ
แล้วนอกจากนั้น ชั้น 4 เราก็ยังมีห้องเขาเรียกว่าห้องบันทึกเสียงอีก 2 ห้องสำหรับผลิตเสียงอย่างเดียวเลยแล้วก็ในอนาคตเรากำลังทำให้ก็คือห้องพากย์เสียง
อืม ครับ
ห้องสร้างเสียงแบบ original เลยค่ะ
อืมคือถ้าใครที่เขาเรียกว่าเรียนเรื่องการทำหนังอยากได้ sound
ค่ะ
สามารถทำได้เลยในห้องนี้
สร้างเองได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเตรียมไว้ให้แล้ว รอเงินมาอย่างเดียว
<laughs>
มาแน่นอนนะคะ
เงินมาของถึงนะฮะถ้างบมาภายในปีนี้เราได้เห็นแน่ๆปีหน้า
ได้ใช่ค่ะ ปีหน้าเห็นแน่นอน
ครับและในส่วนด้านโปรแกรมซอฟต์แวร์บ้างล่ะครับอาจารย์
โอ้ยมีค่ะห้องโปรแกรมซอฟต์แวร์ตอนนี้ฟรีเยอะฟรีเยอะมาก เพราะว่ามหาวิทยาลัยเตรียมรองรับให้เลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุด Adobe ชุดกราฟิกนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็จะมี 3D นะคะ แล้วก็ตอนนี้ขอ license แบบ for it ก็คือ license ฟรี ซึ่งสามารถขอได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีมีรหัสผ่าน มี password มี serial ให้เรียบร้อยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มของ Microsoft Office 365 สามารถใช้การได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มของ Google Site นะคะ
ครับ
เราสามารถใช้งานได้เลยค่ะ
พูดง่ายๆเหมือนว่าโปรแกรมต่างๆทุกอย่างคือมีครบหมด
มีครบรองรับพร้อมการศึกษา เหลืออย่างเดียวของนักศึกษาจะมีคอมใช้รองรับไหม
อา
นะคะ
แค่นั้นเองครับต่อไปครับนอกเหนือจากสิ่งที่คณะเตรียมให้
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอะไรให้อีกบ้างครับ
โอ้มีเยอะเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเริ่มจากห้องสมุดค่ะ
ครับ
เราก็จะมีห้องสมุดสำหรับนักศึกษาเข้าไปศึกษาค้นคว้านะคะ มีทั้งที่เป็นแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ มีทั้งที่อยู่บน shelf นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีทั้งที่เป็น ห้องสำหรับเรียนรู้ตนเอง สามารถเข้าไปประชุมกลุ่มย่อยได้
ครับ
5 คน 10 คนนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าระบบยืมคืนอัตโนมัติเป็นตู้นะคะ นักศึกษาสามารถเอาไปคืนได้โดยที่ไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ยังจะมี เขาเรียกว่าห้อง Self Access หรือว่าห้องคอมพิวเตอร์
ครับ
ซึ่งก็จะมีทั้งที่เป็น PC แล้วก็ Macintosh ค่ะ
แสดงว่าเห็นมหาลัยเรากระทัดรัดแบบนี้แต่ว่าให้บริการนักศึกษาได้ทุกคน
ได้ทุกคนค่ะยังมีอีก
มีอุปกรณ์ครบครันยังมีอีกเหรอครับอาจารย์
ยังไม่หมดค่ะ ยังมีในรูปแบบเขาเรียกว่าบริการการศึกษาแบบออนไลน์ค่ะ
ครับ
นักศึกษาสามารถทำทุกอย่างได้จากที่บ้าน ผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านมือถือนะคะ
อืม ครับ
อันแรกเลยของ ที่โดดเด่นของเราก็คือในเรื่องของแอปพลิเคชันเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน Study Life นักศึกษาสามารถดูทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ครับ
ตั้งแต่ปี 1 จนจบปี 4 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูเกรดการ
ตารางเรียนต่างๆ
ดูทานสคริปต์กิจกรรมใช่ค่ะ
ใช่บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็น้องๆควรที่จะมีทุกคนเพราะว่าสามารถติดตาม เรื่องของเกรดเรื่องของวิชาเรียนได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทันสมัยมากเลยสำหรับเรา
ใช่ครับและนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะถ้าน้องๆได้เข้ามาเรียนหรือว่าในเทอมหน้าเนี่ยได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับเราจะได้ข้อมูลที่มันเยอะกว่านี้และน้องๆอาจจะได้สัมผัสถึงกับอุปกรณ์หรือห้องเรียนต่างๆที่ทางคณะของเราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉันทนาปาปัฏฐามากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ